ส่วนละครอิงประวัติศาสตร์ฟอร์มยักษ์ขุนศึกจองคิวนักแสดง 5 วันต่อสัปดาห์เหมาแพ็กเกจกินนอนและถ่ายทำกันที่ค่ายสุรศรีของท่านมุ้ยที่อยู่ที่เมืองกาญจน์เพื่อบิวอารมณ์เลือดนักรบกันเต็มที่ โดยทั้งตุ้ยเกียรติกมลและโกศินทร์สองทหารเอก ก็เร่งฟิตกล้ามหวังนุ่งโจงแบบ topless อวดซิกแพคเหมือนขุนศึกอ้ำอธิชาติบ้างค่ะ
จะต้องไปเทียบกล้ามกับพี่อ้ำกับพี่น็อต กับ ตุ้ย
สู้ได้ไหม
เป็นปมด้อยเลยครับ
คะ
ตอนนี้ส่วนใหญ่จะเป็นการซ้อมมากกว่านะครับ มันเป็นการฟิตไปในตัว ขี่ม้าแล้วก็ซ้อมกระบองซ้อมมวยครับ
สำหรับขุนศึกครับ ผมพร้อมครับ พร้อมที่จะโชว์พุงผม <laughs> ผมกำลังลดความอ้วนด้วยความเร็วสูงนะฮะไม่ต้องกลัวนะฮะว่าจะได้เจออะไรที่ไม่สวยงามในละครนะฮะแต่ที่แน่ๆฮะ บูลังผาเนี่ยเจอแน่ขี่ม้าฮีกรอบๆนะครับเอาพี่อ้ำอวดไว้ก่อนตอนนี้ผมได้แค่แขน